คุณตามฉันมาทำไม
ตามมาทำไม นี่เธอไม่รู้จริงๆเหรอ
ฉันจะไปรู้ความรู้สึกคุณได้ยังไง
ฉันรักเธอ
รัก <laughs> น่าหัวเราะคุณอัครพล
เธอหมายความว่ายังไง ฉันว่าฉันรักเธอไม่เห็นมีอะไรน่าขันสักนิดเดียว
คุณถามใครๆก็ดูก็ได้นี่นะว่าเศรษฐีมารักขอทานมันน่าขันแค่ไหน
ฉันไม่เห็นน่าขันเลย ฉันอยากให้เธอแต่งงานกับฉัน
แต่งงาน
เราจะพาไปที่อำเภอที่ใกล้ที่สุดขอให้เขาจดทะเบียนสมรสให้เราเอากันแบบล้ำยุคเลยไปไง
แต่ฉันจะแต่งงานกับคุณไม่ได้เป็นอันขาด
กิ่งแก้ว นี่เธอจะบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย กิจการของเราก็สำเร็จผลแล้ว ฉันรักเธอรักเธอ มันมัน มัน มันยืดยาวเหมือนถนนสายนี้ เธอช่วยฉันทุกอย่างทำให้ฉันทุกอย่าง ทำไมเธอไม่ยอมให้ฉันขอบคุณเธอโดยการเป็นเมียของฉันล่ะฮะ
เพราะมีคนรอที่จะเป็นภรรยาคุณอยู่แล้ว ชีวิตคนเราจะต้องทำไปตามเส้นที่ขีดเอาไว้ คุณจะมาแต่งงานกับฉันไม่ได้หรอก
ใครล่ะเป็นภรรยาฉัน
ก็คุณนาตยาน่ะสิ
พ่อโธ่ก็มันเรื่องอะไรฉันจะต้องไปแย่งคนรักพ่อเทพเขา
เราเอาเงินของแม่เขามาฉันสัญญากับเขาไว้ว่าฉันจะต้องจัดการให้คุณแต่งงานกับคุณนาตยาฉันก็จำเป็นต้องรักษาสัญญา
พ่อโธ่ เธอยังไม่รู้นะว่าเมื่อกี้เนี่ยนายเทพก็ตกลงกับคุณนายมิตยาเรียบร้อยแล้วไม่เชื่อไปดูเองสิ
แต่คุณนาตยาเนี่ยเขาสวยนะ
โอ้ยต่อให้สวยแค่ไหนฉันก็ไม่ทุกข์ ต่อให้แม่เพชรลาตาน้ำผึ้งฉันก็ไม่ต้องการ ฉันต้องการเธอกิ่งแก้วฉันต้องการเธอ
อืมไม่มีทาง
โธ่
อืม
ไม่ต้องหนีไปไหนอะ ถึงเธอจะหนีไปไหนก็ไม่พ้นฉันแน่ ถึงแม้ว่าฉันจะต้องชกปากเธอ หรือเธอจะกระทืบฉัน ฉันก็จะต้องแต่งงานกับเธอให้ได้
ไม่มีทาง
แน่นะ
อืม
บอกมาจะแต่งงานกับฉันหรือไม่แต่ง
ไม่เธอจะทำไมฉัน
อืม ถือแว่นฉันหน่อย
คุณจะทำไมฉัน
ซ้อม ซ้อมจนกว่าเธอจะยอมแต่งงานกับฉัน มีอย่างที่ไหน มีเงินแล้วไม่ยอมมีทายาทไว้คอยรับ ว่าไง ฉันจะนับหนึ่งถึงสามถ้าเธอไม่ยอมเป็นโดน หนึ่ง สอง
เออ
ส
เอออย่าอย่า
ตกลงเหรอ อืมหยวนนะ เท่านี้มันก็สิ้นเรื่อง ขึ้นรถเดี๋ยวนี้ ไป มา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 เลยก็
อะไรเล่าเธอ
อืมขึ้นรถ จะแต่งหรือไม่แต่ง
เออ เออ
นะอีตอดนะ เดี๋ยวเถอะจะแต่งไหม
แต่ง คนบ้า ผู้หญิงก็ไม่น่าด่าเหมือนคุณนี่จะได้ เขาอายไม่ใช่เหรอ คอยดูนะสักวันหนึ่งฉันจะซ้อมคุณให้มั่ง
<laughs>